สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะ วันที่สองธันวาคมหกสิบเจ็ดคลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขล่างของอาจารย์แก่งคอยค่ะ อาจารย์แก่งคอยเอ่อเพิ่นเปลี่ยนสูตรใหม่เลขติดล่างเด้อค่ะ มีสามตัวค่ะ เลขติดล่างมีสามตัวค่ะเอ่อสามตัวมาหนึ่งตัวค่ะ เพิ่นเพิ่งให้ล่าสุดนี่เป็นงวดที่สองนะคะ งวดแรก อาจารย์ให้สามหกห้าเพิ่นประกบคู่กับเข่าสามแปดเด้อค่ะท่านผู้ชมให้สองคู่ค่ะ งวดแรกค่ะ งวดสองมาอาจารย์เพิ่นให้หนึ่งสามสี่ค่ะ ประกบคู่ไม่เข้าแต่ว่าไปเข้าเลขอ่าติดเพิ่นคือหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนแม่ เอฟ ซี รอก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชี่ยลงให้ค่ะตามคิวเด้อค่ะท่านผู้ชม ส่วนอาจารย์เก่งนางรองค่ะ ส่วนอาจารย์เก่งนางรองเมื่อวานอาจารย์ได้โทรมาหาน้ำเชี่ยอ่าเพิ่นว่าอีกจัก สองสามมื้อเด้อค่ะเทิงเพิ่นเฮ็ดงานไปพร้อมค่ะอ่าแล้วก็แม่กทมอีกหลายๆท่านเด้อค่ะรอก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกำลังบวกอยู่ค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังคิดอยู่ค่ะ เมื่อคืนเพิ่นก็ได้โทรหาน้ำเชี่ยหลายคนค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาอาจารย์แกงค่อยเพิ่นก็พร้อมแล้วเพิ่นจะปล่อยแนวทางเลขล่าง ขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ ที่ส่งให้น้ำเชี่ยส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ เป็นจั่งใดอยู่พุ่นหนาวบ่คะอาจารย์
อากาศกำลังเย็นครับ
ค่ะ อากาศเย็น แต่ว่ามื้อนี้เย็นบ่เท่าใดดอกอาจารย์ย้านร้อนอยู่มื้อนี้ค่ะ แต่ว่าช่วงเช้าก็พออยู่อยู่ค่ะ
ครับ
อาจารย์เอ่อเปลี่ยนสูตรใหม่เลขติดล่างนี่สามตัวมาหนึ่งตัวนี่สองงวดติดแล้วเด้อค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
สูตรนี้มันเดินเดินดีอยู่ยังวะ
อืมค่ะ เอ่อแต่ว่างวดว่างหันประกบคู่เราพลาดเนาะอาจารย์
ครับอีกสูตรหนึ่งมันหลุดครับ
ค่ะ มาค่ะอาจารย์งวดนี้สู้ต่อสู้กันใหม่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้วันนี้ได้เจ็ดเก้าศูนย์ครับ
เจ็ดเก้าศูนย์ค่ะเจ็ดเก้าศูนย์ยังบ่ทันเห็นกอดกันมาเนาะอาจารย์เนาะ
มันบ่กอดกันครับสูตรนี้
อื มเข้าจักงวดแล้วอาจารย์
ตัวนี้มันโอ้ยิงยาวไกลแฮงครับ มันสิบสี่สี่สี่สิบกว่างวดแล้ว
อ๋อสี่สิบงวดพอชลบุรี หลักสิบล่าง แต่ว่ามันมันบ่ได้เป็นบน เอ้ยบ่เป็นสิบหน่วยเนาะอาจารย์
บ่ครับบ่
แต่มันก็ติดล่างเนาะ ค่ะ
ครับ
มาค่ะอาจารย์งวดนี้เป็นจั่งใดเป็นตาคือบ่ประกบนี่
หนึ่งเก้าตัวเดียว
ป๊าดหนึ่งเก้าตัวเดียว กลับนำเนาะอาจารย์เพราะว่าเลขเราบ่ปักหลัก
ได้ครับได้
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าตัวเดียว
บางหันสูตรนี่มันได้หนึ่งหกเจ็ดผมเอาแต่หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งผมเอาถิ่ม
โอ้ ค่ะ
มาครบสองสองตัวรางครับงวดนี้มันชนกันแค่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสองตัวเนี่ย
ค่ะ หนึ่งเก้าติอาจารย์
ครับ
อืม
บางหันมันชนกันสามตัวหนึ่งหกเจ็ดครับ
หนึ่งเก้าเม็ดเดียวค่ะ เอาอาจารย์แก่งคอยค่ะ อาจารย์ อันสูตรบนนี่ค้นพบไหมไปค่ะอาจารย์
สูตรบนมันจะมีอีกสูตรหนึ่งที่ว่าสี่ตัวมันยังยังบ่ได้หลุดอยู่ครับ
ค่ะ เอาคักๆเด้ออาจารย์บนเรารู้สึกว่าสองงวดแล้ว
เอ๊ะ ตัวนั้นโยนถิ่มครับ
<laughs> ค่ะ บัดนี้ไปลักเขาเด้บัดอาจารย์
ให้มันลอยเขาดีๆก่อนจะค่อยเอาเขามาขึ้นขึ้นใหม่ครับ
ได้ได้ค่ะอาจารย์ แต่ว่า เอ่อ เลขล่างนี่ก็อาจารย์ก็คือว่ามักเก้าตัวซั้นนี่
แม่นครับแม่นมันชนกันที่หนึ่งกับเก้าครับ
ค่ะ
บางหันมันชนกันหนึ่งหกเจ็ดมันออกหกหนึ่งครับ
ค่ะ โอ้ เพิ่นให้แบบนี้คือจั่งงวดออกสามแปดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เม็ดเดียว เอาบ่หลายคู่ คันมีที่เด็ด เอ่อ ก็โทรมาเด้อค่ะอาจารย์
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม อาจารย์แก่งคอย ว่าตั้งแต่เลขออกปุ๊บเพิ่นสิโทรมาบอกโลดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยก็สรุปเลขอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
สองงวดเลยที่เฒ่าเพิ่นเปลี่ยนสูตรนี่ เข้า นี่งวดแรก เอฟ ซี เบิ่งตัวนี้เด้อค่ะ เพิ่นประกบคู่เข้า เข้าสาม
อืม เข้าตรง ๆ เลย
เบิ่งอันนี้บัดงวดล่าสุดหนึ่งสามสี่เข้าหนึ่งประกบคู่บ่เข้าค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะ งวดนี้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดนี้มาแล้ว งวดนี้ได้เก้า อ่า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์
ครับ
เจ็ดเก้าศูนย์ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวค่ะ เจ็ดเก้าศูนย์ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัว เดี๋ยวน้ำเชี่ยวตัวใหญ่ๆให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เจ็ดเก้าศูนย์ เม็ดเดียวอีกแล้ว เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ นี่คือจังนี่แต่ว่าเป็นให้สองคู่ นี่ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม หนึ่งเก้า
เม็ดเดียว
เอาบัดนี้น้ำเชี่ยจะให้ เอฟ ซี เบิ่งชุดนี้เด้อค่ะบัดนี้อาจารย์เพิ่นได้ตัวนี้เบิ่งสถิติเด้อค่ะดูสถิติน้ำเชี่ยจะให้ เอฟ ซี เบิ่งของ แม่ เอฟ ซี ใจดีค่ะแน่นอนเนาะนี่เด็กหลัง
ครับ เบิ่งควบคู่กันตั้งแต่สิบหกเนาะ
สิบหกพฤศจิกาบ่
สิบหกพฤศจิกา
นี่บ่เท่า
แม่น
นี่ค่ะ
แม่ เอฟ ซี เพิ่นได้สองสามสี่ อาจารย์แก่งคอยได้สามหกห้า
ชน
ชนสาม
สามแปด
เลขออกสามแปด
มางวดนี้เนาะ
งวดล่าสุดว่าหัน
ค่ะ
แม่ เอฟ ซี ใจดี เด่นล่างเก้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
อาจารย์แก่งคอยให้หนึ่งสามสี่
ชน
ชนหนึ่ง
ชนตัวไหนมาตัวนั้นตัวนี้
เลขออก แมนเลขออกหกหนึ่ง
งวดนี้มาเบิ่งกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มาดูกัน คลิปต่อไปแล้วน้ำเชี่ยกะพรุ่งนี้สิลงเลขอ่าเดินดีเด้อค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้ เลขออกวัน อ่าสมมุติ อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนาะ
กำลังวัน
ค่ะกำลังวันค่ะมีสองตัวค่ะท่านผู้ชม มีสองตัวอาจารย์เพิ่น อ่าถิ่มไว้ให้เนาะ
ครับ
ค่ะอาจารย์เพิ่นก็ถิ่มไว้ให้ น้ำเชี่ยก็เก็บไว้ค่ะ เข้าดีมากค่ะท่านผู้ชมเริ่มเข้า ต่อเนื่องเลยตั้งแต่เดือน กันยาลงมาค่ะท่านผู้ชมเดินดีมากสองตัวมาหนึ่งตัวงวดว่าหันหนึ่งกับสี่เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่าง
ครับ
มื้ออื่นสิลงให้ค่ะเพราะว่าเลขออกวัน จันทร์บ่เหรอ
วันจันทร์ครับผม
ค่ะเลขออกวันจันทร์ค่ะ เป็นยังไงเถ่า
เต็มเต็มแล้ว ลางเป็นลางเลย
ของแท้บ่แบบนี้
ชัดเจนของแท้แบบนี้ของแท้
อืม ได้ทั้งอันนี้ทั้งอันนี้
ครับ
สายวิ่งดินี่
ของแท้อีหลีครับผม
นี่
แต่ว่าต้องกลับนิดนึงเท่านั้น
เห็น เอฟซี
<laughs>
บอกว่าล่างเป็นล่างบนคือบนนี่เพิ่นเลยจัดให้ค่ะน้ำเชี่ยขอเพิ่นเลยจัดให้เซียน
ครับ
ค่ะล่างเป็นล่างบนเป็นบนค่ะ อย่าเฮ็ดเลยนะบนล่างมันก็แล้วแต่สูตรเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
แม่น
เซียนเพิ่นก็แล้วแต่สูตรเพิ่น เดี๋ยวอีกจักสองมือแล้วค่ะเพิ่นนัดแล้วค่ะ จักสองมือ เอาอันนี้เป็นของอาจารย์เด้อค่ะอาจารย์แก่งคอยค่ะ
ครับ อาจารย์เก่งนั่งร่องเมื่อกี้มีความเกี่ยวเนื่องเห็นนำเสีย
ว่า
อัน ผู้เพิ่นพากันได้หนึ่งว่าหันส้นหนึ่งกันบ่อาจารย์นั่งร่องมีหกไหมมีความเกี่ยวเนื่องกับแม่ เอฟซี
สองสำนักนี่
อ่ากับแม่เอฟซี
นี่นี่สองสำนักนี่
นั่น ถูกต้อง
นี่ งวดพุ่นเพิ่นได้สามเด้เฒ่าเพิ่นส้นกันสามเด้
อ๋อ
งวดพุ่นเพิ่นก็ได้สามเพิ่นส้นกันสาม
งวดนี้บ่ชนกัน
นี่ งวดนี้บ่ส้นกัน
ลองมาเบิ่งใส่กับอาจารย์เก่ง
อืมเอารอค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ประกบซอยกันค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์เพิ่นก็บ่เว้าหลายเนาะค่ะ อาจารย์แก่งคอย อาจารย์เก่งนางรองค่ะ อ่า เพิ่นให้เลขงวดนี้นี่ คือจั่งงวดออก สามแปดเลยค่ะท่านผู้ชม งวดออกสามแปดบ่ต้องกลับเลย ให้สองคู่ แต่ว่าอันนี้ให้คู่เดียวค่ะ เลขอาจารย์บ่ปักหลักเนาะค่ะ เป็นเลขติดลาง สามตัวมาหนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยวเอาไปเทียบกับแม่ เอฟ ซี แล้วก็พอว่างน้ำเขียว พอว่างน้ำเขียวนี่เก่ามาเชียร์เป็นคนลงเด้อค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของอาจารย์แกงค่อยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ หนึ่งเก้าเม็ดเดียวค่ะ โชคดีเด้อค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านใดหรือว่าอาจารย์ท่านใดหรือว่าปู่มีแนวทางแม่นๆโทรหาน้ำเชียร์ได้เด้อค่ะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคน สวัสดีค่ะ